ศาลฎีกานักการเมืองสุดท้ายแล้วก็ยกฟ้องนะครับรวมไปถึงเพิกถอนหมายจับจากคดีในเรื่องของรถโชว์สองร้อยสี่สิบล้าน
อืม
มาดูกันหน่อยครับมาสรุปให้ฟังเรื่องของคำวินิจฉัยคำพิพากษาที่ออกมาแล้วในอนาคตเนี่ยเราจะมองต่อภาพทางการเมืองยังไงบ้าง
การกลับบ้านของคุณยิ่งลักษณ์จะเกิดขึ้นจริงหรือไม่
โอ้โห จะยึดโยงโมเดลกับพี่ชายหรือเปล่า
ครับ
เดี๋ยวมาคุยกันนะครับย้อนไปก่อนครับคดีนี้เนี่ยเมื่อวานนี้เราจับตากันใช่ไหมฮะท้ายที่สุดก็คือยกฟ้อง คดีนี้เนี่ยจำเลยมีด้วยกันหกคนนะครับหกคนเนี่ยก็คือรวมของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรไปด้วยซึ่งตอนนั้นเป็นนายกนะครับก็เป็นจำเลยที่หนึ่งมีคุณนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลรองนายกณขณะนั้นจำเลยที่สองคุณสุรนันท์เวชชาชีวะเลขาธิการนายกเป็นจำเลยที่สามบริษัทเอกชนอีกสองที่เป็นจำเลยที่สี่และบริษัทจำเลยที่ห้าแล้วก็คนสุดท้ายนายระวิโหลทองนะครับเป็นจำเลยที่หกครับ
คำกล่าวหาที่จำเลยทั้งหมดโดนเนี่ยนะครับก็คือการเสนอโครงการรถโชว์เพื่ออนาคตประเทศไม่ใช่กรณีเร่งด่วนแต่ไปใช้งบกลางใช้ดุลพินิจอนุมัติงบอย่างผิดผันจงใจมอบให้จำเลยที่สี่และห้าหมายถึงบริษัทสื่อเอกชนเป็นผู้รับจ้างโครงการเสนอข้อยกเว้นให้คณะรัฐมนตรีอนุมัติเพื่อเอื้อประโยชน์ทำให้สำนักงานเลขาธิการนายกเสียหาย สองร้อยสามสิบเก้าจุดเจ็ด ล้านบาท
ทีนี้ความเห็นของศาลแล้วก็คำพิพากษานะครับคือไม่พบว่าใช้ดุลพินิจในการมิชอบโดยการอนุมัติงบกลางเพราะว่าการโรดโชว์เป็นไปตามโครงการลงทุนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานระบบคมนาคมขนส่งของประเทศซึ่งเป็นนโยบายที่รัฐบาลแถลงต่อรัฐสภานะครับกำหนดระยะเวลาเริ่มโครงการโรดโชว์เป็นการพิจารณาร่วมกันของหลายหน่วยงานอดีตนายกยิ่งลักษณ์ไม่ได้เป็นคนตัดสินใจเองฝั่งของผอ.สำนักงบประมาณเป็นสมควรให้นายกอนุมัติงบกลางได้อดีตนายกยิ่งลักษณ์ไม่อาจล่วงรู้ล่วงหน้าว่าศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยตีตกกฎหมายกู้เงินที่นำมาใช้ในโครงการนี้ในเวลาต่อมา ขณะที่คุณนิวัฒน์ธำรงเองก็ไม่ได้มีส่วนร่วมหรือว่าแนะนำโดยมิชอบให้อดีตนายกยิ่งลักษณ์อนุมัติใช้งบกลางที่ว่านะครับจำเลยที่ หนึ่งถึงสาม ในฐานะฝ่ายการเมืองไม่ได้ร่วมกันตกลงไว้ล่วงหน้าให้จำเลยที่สี่และห้าที่เป็นเอกชนสองบริษัทรับจ้างงานของโครงการก็เลยมองว่าไม่ได้เอื้อประโยชน์หรือว่ากีดกันเอกชนรายอื่น ขณะเดียวกันในส่วนของอดีตเลขาธิการนายกคุณสุรนันท์เองก็ไม่ได้ชี้นำหรือว่าจูงใจสนับสนุนเป็นพิเศษแก่เอกชนทั้งสองรายจึงฟังไม่ขึ้นว่ามีการหัวกันนะครับ
ครับ
ไม่ปรากฏหลักฐานว่าฝ่ายการเมืองเป็นผู้ริเริ่มให้ดำเนินการจัดจ้างโดยวิธีพิเศษแต่เป็นการเสนอของเจ้าหน้าที่ตามลำดับชั้น อดีตรองนายกคุณนิวัฒน์ธำรงสั่งอนุมัติภายในวันเดียวก็ถือว่าไม่ถือว่าเป็นการใช้ดุลพินิจโดยมิชอบแต่เชื่อได้ว่า สุจริตแต่ต้องเร่งดำเนินการจึงขาดเจตนาพิเศษเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่สำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี
ศาลใช้คำว่าเชื่อโดยสุจริตอ่า
อืมแล้วก็คณะกรรมการกำหนดราคากลางนำเสนอราคาของจำเลยที่สี่ก็คือบริษัทเอกชนมาใช้ในการกำหนดราคากลางเป็นการพิจารณาของคณะกรรมการเองไม่ปรากฏ มีการคิดกันในลักษณะที่เป็นช่อฉนหรือว่าไม่สุจริตนะครับหรือว่ามีผู้ใดสั่งการแทรกแซงแล้วก็หลังเกิดรัฐประหารเลขาธิการนายกในรัฐบาลลุงตู่มีคำสั่งแต่งตั้งกรรมการตรวจสอบเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วกรรมการชุดนั้นเห็นว่าขั้นตอนการดำเนินโครงการรถโชว์ก็เป็นไปตามระเบียบของสำนักนายกว่าด้วยการพัสดุปีสามห้าจึงอนุมัติเบิกจ่ายเงินนะครับ
เพราะฉะนั้นคดีของคุณยิ่งลักษณ์บทสรุปก็คือมีคำว่าเชื่อโดยสุจริตจากศาลโอ้โหมันคล้ายคลึงกับคดีของผู้ชายก่อนหน้านี้นะตอนที่คุณทักษิณอยู่ในตำแหน่งเนี่ยมีคำว่าบกพร่องโดยสุจริตทำให้ครั้งนั้นคุณทักษิณก็หลุดพ้นในคดีนั้นไปเหมือนกันนะครับประเด็นที่ศาลตั้งไว้ก็เลยไม่มีเรื่องที่ผิดและไม่มีเรื่องที่ศาลสงสัยทุกประเด็นที่กล่าวหานั้นฟังไม่ขึ้นนำมาสู่การไม่มีเจตนาและเชื่อโดยสุจริตนะครับคดีนี้ปปช.มีความเห็นสั่งฟ้องส่งอัยการสูงสุดแต่อัยการสูงสุดเนี่ยพบข้อไม่สมบูรณ์ครับเขาเลยตั้งคณะกรรมการร่วมกันและอัยการสูงสุดมีความเห็นสั่งไม่ฟ้องแต่สุดท้ายปปช.ก็ไปฟ้องเองนะฮะข่าวช่วงที่ศาลประทับรับฟ้องเนี่ยศาลไม่รับฟ้องข้อหามาตราหนึ่งห้าหนึ่งซึ่งเป็นความผิดฐานเจ้าพนักงานผู้มีเจ้าหน้าที่จัดซื้อใช้อำนาจตำแหน่งโดยสุจริตอ๋อทุจริตขออภัยครับงานนี้ศาลยกฟ้องทุกประเด็นฮะจนสังคมก็มีความฉงนงงงวยนะครับว่าตอนที่ฟ้องเนี่ยแล้วไปตัดสินใจฟ้องได้ยังไงแล้วคดีนี้เนี่ยล่วงเลยมาเป็นสิบปีนะฮะสุดท้ายก็ยกฟ้องฮะ
อืม อืมทีนี้ต้องตามกันต่อเพราะว่านับนับดูแล้วเนี่ยนะครับก็คือคดีล่าสุดเมื่อวานนี้ก็คือหลุดไปใช่ไหมฮะยกฟ้องแต่ว่ายังมีอีกหนึ่งคดีครับก็คือไม่ยับยั้งความเสียหายในโครงการจำนำข้าวซึ่งศาลฎีกานักการเมืองพิพากษาไปแล้ว
ครับ
จำคุกห้าปีนะครับเมื่อ ยี่สิบเจ็ด กันยายนปี หกสิบ